วันนี้มานำเสนอเพาะเม็ดลูกเหรียงอ่าเราคลิปตรงนี้นะครับผมไม่ไม่ใช่คลิปถ่ายนะ หนึ่งสองสาม โอ้ สวัสดีครับผมพบกับครัวนุ่มใต้ครับเป็นชาวเด็กพังงาวันนี้มานำเสนอเพาะเม็ดลูกเหรียงด้วยกระป๋องนม แล้วเงาะมายาวสวยงามรับชมครับวิธีการทำของครัวนุ่มใต้ครับแล้วสูตรนี้ว่าเด็ดรับชมครับ ส่วนกระป๋องนมนะครับผมประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมกระป๋องขนาดนี้เลยนะครับผมส่วนเม็ดลูกเหรียงประมาณสองกำมือสองกำมือนะครับผมประมาณพอดีเลยแล้วทีนี้เราก็นำขีบหัวมันนะครับผมหัวมันจะมีหัวแดงๆใช่ไหมครับผมแดงๆอ่าเราขีบตรงนี้นะครับผมไม่ไม่ใช่ขีบทายนะขีบหัวมันก็ผมไม่มีเอ่อมีตะเล็บใจไอ้ตรงนี้เลยครับผมขีบออกไปครับผมอ่า ขีบไปแบบนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องใจหมานะครับไม่ต้องนั่นหมาขีบพอประมาณขีบแกหัวให้มันโอ้เขียวเขียวบักหนึ่งเซนประมาณ อ่าขีบประมาณนี้เลยทำง่ายๆครับผมอ่าเม็ดลูกเหรียงเพาะต่างเดนนะครับผมอ่าเห็นไหมครับผม อ่าพอคิดเสร็จแล้วทีนี้เราก็นำ อ่าเม็ดลูกเหรียงนะครับผมไปแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับผมอ่าไปแช่น้ำหนึ่งคืน อ่าอันนี้ผมแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมอันนี้หลังจากที่แช่น้ำมาหนึ่งคืนอ่าเห็นไหมครับผม อ่าแบบนี้เลย หลังจากหนึ่งคืนนะครับผมแช่เสร็จแล้วหนึ่งหนึ่งคืนทีนี้เราก็นำมานำใส่ในกระป๋องนมว่าทำเป็นพื้นนะครับผมรับชมเลยครับป๋องนมนะครับผมเล่ให้ตั้งแบบนี้นะครับผมอ่านี่ฝ้ามันนะครับผมเราก็เปิดฝ้ามันนะครับผมทีนี้เราก็ขีบแกะทายมันตรงนี้นะครับผมดูให้มันเอียงแบบนี้นะครับอย่าอย่าคว่ำนะครับผมให้แบบนี้ครับขีบเคเคเคทายมันเลยครับผมเผื่อเวลาเราใส่น้ำเข้าไปเราต้องรดน้ำทุกวันนะครับผมอ่า ขีบไปเลย ขีบให้มันแบบนี้เลยครับเป็นรูแบบนี้เลยให้มันระบายน้ำถ้าเราไม่มีรูระบายน้ำนะผมเม็ดลูกเหรียงเรามันจะหนาวนะครับผมอ่าแบบนี้เลยทีนี้เราก็ตั้ง ใส่ไปในรูนี้นะครับผมอ่าทีนี้เสร็จแล้วนะครับเจาะรูเท่านี้เองครับทีนี้เราใส่ไปเลยอ่าใส่ไปในนี้เลยแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นประมาณสามประมาณสี่ถึงห้าวันนะครับผมเม็ดจะโอะมางามครับผม ทำง่ายๆครับผมแบบนี้เลยง่ายๆมาครับผมทีนี้เราก็ใส่ในรูนี้ไว้หมดแล้วครับผมเห็นไหมครับเม็ดลูกเหรียงใส่ในรูนี้มาแล้วทีนี้เราก็ตั้งไว้ภาชนะแบบนี้มาอันนึงครับผมอะไรก็ได้นะครับผมเราอย่าตั้ง อย่าตั้งแนวตรงแบบนี้นะห้ามตั้งแบบนี้น้ำมันจะไม่ไหลในรูนี้ครับผมในรูที่เราเจาะไว้เราเอียงข้างว่าแบบนี้ให้ได้นุนนูนให้ได้มาลงไว้ก็ได้โนลงแค่ที่หัวที่ที่หัวที่ตรงนี้นะครับให้นุนนูนน้ำมันเผื่อได้ไหลไปในรูนี้เพราะว่าถ้าน้ำมันไม่ไหลนะ นอเรียงลูกเลี้ยงเราก็หนาวนะครับผมให้มันระบายน้ำออกมาเราก็ใส่น้ำในรูนี้ทุกวันเลยอ่า ใส่น้ำในรูนี้ครับเช้าเย็นเช้าเย็นน้ำในรูนี้นะครับผมประมาณสี่ถึงห้าวันแล้วเงาะมายาวงามเดี๋ยวช่วยไม่ต้องเพาะด้วยทรายครับพี่น้องด้วยทรายต้องหมักเควกมาเลย แบบนี้ง่ายๆเลยครับผมตั้งมาแบบนี้เลยอ่าสี่ถึงห้าวันมาเลยเดี๋ยวสี่ถึงห้าวันเร็ววะเงาะมายาวจริงไหมครับผมพี่น้องแบบนี้เลยง่ายๆพี่น้องนะอ่า อะไรครับผมนี่ก็ครบเวลาห้าวันแล้วนะครับผมหน่อเลี้ยงหรือว่าลูกเลี้ยงนะอ่า เวลาเลือดน้ำเลือดน้ำในรูนี้นะครับผมในรูในรูปองไก่กระป๋องนมซึ่งทีนี้น้ำมันจะไหลลงมาแบบนี้นะครับผมอ่าน้ำมันจะท่ายเทลงมาห้าเล่ลงเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะผ้าเล่วะ มันยาวไม่ยาวช่วยไปด้วยอ่าเราผ้าเล่เลยครับผม นี่เราผ้าเป็นแบบนี้เลยเอา เอ่อผ้าเป็นแบบนี้เลยนะ ผ้าแบบนี้ชัดๆเลยพี่น้องนะ อ่าเราผ้ากันเลยกันเลยว่ามันงามไม่งามนะครับผมวิธีนี้นะครับผมเราขอน้องเลี้ยงนะครับผม อ่า ผมวาง งามเน่ครับผมมันนักครับนักมาเลยตอนเพาะเล็กๆมันไม่นักนะครับผมพอตอนนี้มันนักนะ หนึ่งสองสาม โอ้ นั่นเลยครับ โอ้ น่อยาวมากครับอุยยอ ห้าวันนะครับผมเนี่ย ห้าวัน โอ้โห โอ้โหครับผมนาน ห้าวันครับผม สุดยอดเลยไม่มีกลิ่นนะครับผมเพาะด้วยกระป๋องนมนะผมเคยเพาะแบบชายผ้านะครับผมในลังแล้วมันจะมีกลิ่นทั่วบ้านเลยแต่ว่าเพาะในกระป๋องนมไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับตั้งในครัวธรรมดาพอลดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นประมาณห้าวันนะครับผมอ่าอุยยอ น่องามด้วยครับผมพี่น้องเลย อุยยอ งาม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 ได้เปิ้ลนั่นเลยครับผม เพาะน่อเลี้ยงด้วย กระป๋องนมอืม เลยครับผมอือหือ นี่ใช้ซ่องกำนะครับผม นั่นเลย น่องามมากเลยเลยยาวช่วย ยอ ได้เปิ้ลครับผมกระป๋องนมเรากินได้แล้วเราทิ้งใช่ไหมครับผมเราเอากระป๋องนมมาให้เป็นประโยชน์ เราอย่าทิ้งเราเอามาทำได้ประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับผมเช่นนี่แคปนี่นี่เลยครับผมเพาะลูกเลี้ยงด้วยกระป๋องนมอ่าเดี๋ยวงามมาเลยพี่น้องเลยยอเราเสร็จแล้วทีนี้เราก็แกะออกมาอย่างนี้นะครับผม เนี่ยง่ายๆมันเป็นนี่เลย นะ เคี่ยวๆนะครับไปพัด ใส่หมูสามชั้นหรือว่าใส่เอ่อ เนื้องัวพี่น้องนะเราก็แกะไปเลยแกะดำๆอ้อยหมดเลยครับผมดำๆนี่แกะหมดเลยนะเพื่อบางคนโคกเขาไม่รู้บอกแกะหมดเลยนะครับเป็นแบบนี้เลยครับพี่น้อง นั่นเลยอือหือสวยงามเลยพี่น้องเลย โน่ยาวสวยงามอือหือ งามอันนี้ก็แกะเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมเลยงามเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยนะ งามมากพี่น้อง หอมมาเลย สูตรนี้ได้เพิ่นนะครับผมสำหรับคนที่อยู่เอ่ออพาร์ตเมนต์ไม่มีทรายหรือว่าคนที่อยู่เอ่อคอนโดแล้วก็อยู่เมืองนอกอ่าอยู่เมืองนอกเราอยู่เมืองนอกเราเพาะข้างนอกไม่ได้วิธีนี้ดีที่สุด เพาะด้วยกระป๋องนม เพาะในบ้านแบบนี้ได้มาแบบนี้ครับผมได้มายาวๆแบบนี้นี่มัดท่านแล้วครับผมได้มาเท่านี้คือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมได้มาเท่านี้คือว่าอืม ท่านแล้วได้มาเท่านี้ครับเดนะ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกครับผมจัดเลยครับผมอ่าหรือว่าที่ไทยที่อยู่แบบไปอยู่กรุงเทพตึงอยากกินโนเลี้ยงนี่ เอาดิเอามาจากบ้านตึงมาเพาะด้วยกระป๋องนมนะเชน้ำทั้งหนึ่งคืนเนี่ยมาเพาะเกิดน้ำเช้าเย็นห้าวันเป็นแบบนี้เลยพี่น้องนะนะหรือว่าน้ำตกเออเขาว่าอะไรฝน เอ่อน้ำท่วมนะครับผมน้ำท่วมเพาะไม่ได้ข้างนอกนะครับผมเพาะข้างในบ้านนะครับผมง่ายๆมานะครับผมนะอย่าลืมคลิปนี้นะครับผมนี่ก็มาทำให้เลดเพาะโน่เลี้ยงด้วยกระป๋องนมโน่ยาวงามนะครับผมเดี๋ยวผมไปพัดใส่เนื้อครับผมพี่น้องนะอย่าลืมนะครับผมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครัวนุ่มใต้ซึ่งเป็นเด็กชาวพังงาได้มาใส่นักไปเรียนสวีเดนกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมนะเดี๋ยวก็ขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปพัด กินในร้อยทักที่พี่น้องเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ